สวัสดีครับผมก็สำหรับ หัวข้อนะฮะ วันนี้เป็นหัวข้อใหม่ก็คือ คลิปนี้จะมีหลายตอนนะครับจะไม่ได้รวมเป็นตอนเดียว กับคำถามที่ผมไปเจอมาว่า Starter Pack อ่าเริ่มจาก เอ อาร์ ก่อนนะ พวกชุดกันชน Starter Pack เนี่ยใส่โครงไหนได้บ้างใส่ Super ทู ได้ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่ใส่กันเลยว่าแต่ละโครงใส่ได้ไหม อ่าขอบอกก่อนว่า เป็นโครงที่มีในปัจจุบันและหาได้นะฮะโครงเก่าอย่างพวก Super One Super One Super เอฟ เอ็ม Super ที แซด ที แซด เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ย ก็อาจจะไม่ใส่ หรือถ้าหาโครงมาได้ก็จะเอามาใส่ให้ดูแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ขอไม่ใส่เราจะใช้แค่โครงปัจจุบันที่มันหาได้เท่านั้นนะฮะ ใช่เพราะว่าบางที อะไรนะคนรุ่นคนคนเล่นใหม่ๆเขาก็จะไม่รู้ไงว่าโครงเก่าๆพวกเนี้ย เออนอกจากหาไม่ได้ก็ไม่รู้จะเอามาแต่งยังไงถูกป่ะ นี่ก็เลยเราขอสงวนไว้แค่โครง ที่มีในปัจจุบันนะฮะ พูดกันไว้ก่อนคลิปนี้เป็นคลิปอ่าเกริ่นนำนะครับจะไม่มีการ ทำอะไรเลยนะฮะ อ่า อย่างที่รู้กันว่าไอ้ Starter Pack เอ อาร์ คงไม่ต้องแต่งให้ดูมั้งเพราะว่ามันทำมาของโครง เอ อาร์ นะแต่ถ้าใครอยากดู มีรีวิว Starter Pack แปะไว้ที่ท้ายคลิปนะครับฉะนั้นเท่ากับว่า Starter Pack เอ อาร์ จะไม่มีการแต่งของ เอ อาร์ ให้ดูนะฮะถือว่าเข้าใจกันเนาะ โอเค เรามาดูกันก่อนว่าสิ่งที่เขาให้มาในชุดกันชนมันมีอะไรบ้าง ล้อเราจะไม่นับกับยางไม่นับนะฮะ สิ่งที่เขาจะได้มาก็คือเบรก เอ อาร์ สีดำซึ่งอาจจะใส่ไม่ได้ในบางคันชุดนี้เราไม่ใช้ยกเว้นชุดชุดน็อต อันนี้อาจจะเอามาใช้ อันนี้ต้องคุยก่อนว่าน็อตบางน็อตมันอาจจะมีมากกว่าที่ต้องใช้ในพวกนี้นะ เราจะ ไว้ ฉะนั้นเราจะมาเน้นที่ชุด ตัวกันชนนะครับว่า สิ่งที่เขาให้มานั่นก็คือปีกข้างตุ้มแล้วก็ กันชนหน้ากับหลังนะฮะ ที่ต้องเอามาใช้กับโครงอื่นนะพวกนี้เราจะไม่ยุ่งอะไรเลยนะฮะ โอเค ถือว่าใครที่ดูคลิปนี้จะจะเข้าใจกันแล้วนะว่า คลิปช่วงหลังจะเป็นอย่างไรนะฮะ ทีนี้พวกกันชน เอ อาร์ เราจะมาแกะให้ดูเลยว่ามันมีอะไรที่ต้องใช้บ้างนะมันก็จะมีพวกนี้อาจจะไม่ได้ใช้ตุ้มกับบอลแคป สิ่งที่เราจะได้ใช้ก็คือ จะเป็นกันชนหน้าหลังนี้นะฮะ แล้วก็เป็นตัวเบรกอย่างนี้ แล้วก็ปีกข้าง และทีนี้เราจะมาดูกันว่าโครงแรกที่เราจะลองเอามาชุด Starter Pack เอ อาร์ มาใส่เนี่ย มันมีอะไร มันเป็นโครงอะไรไปลุ้นกันในรอบหน้า หรือจะ แล้วก็คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจก็กดติดตามการสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini โฟวิล นะครับ สปอนเซอร์ของเรานะฮะ จำหน่ายอะไหล่และรถทามิย่านะ เลือกชมเลือกดูได้ ทักเพจก็จะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทักไปทางเพจออกมาจากช่อง White Cat หรือถ้าใครอยากใช้คอย Shopee ก็ใช้ได้นะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ